ท่ามกลางกระแสดราม่าเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เสียงพากย์ของเอมสรรเพชญ์ลูกชายของดู๋สัญญาที่เป็นผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยตัวละคร Superman ในหนังเรื่อง Superman เวอร์ชันปี 2025 นะคะที่เรียกว่ากำลังฉายอยู่ในตอนนี้เลยคือหลายคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีค่ะว่ามันจะมีดราม่าตั้งแต่การเปิดตัวเอมว่าเป็นคนพากย์แล้วนะคะเพราะมีเบื้องหลังตอนที่เจ้าตัวค่ะพากย์เสียงแล้วทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ค่ะว่าไม่ค่อยเข้ากับตัวละครสักเท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นก็เกิดดราม่ามากขึ้นไปอีกเมื่อทางค่ายหนังค่ะมีการปล่อยตัวอย่างฉบับพากย์ไทยอย่างเป็นทางการนะคะที่แม้ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ายก็จะออกมาชี้แจงถึงกระบวนการคัดเลือกว่าเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องทุกอย่างนะคะผ่านความเห็นชอบจากสำนักงานใหญ่แล้วด้วยและคิดว่าเอมเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะโดยล่าสุดเอมยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกกับทุกคนไปก่อนหน้านั้นแล้วก็บอกมาตลอดค่ะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ค่ะและตนก็พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากแฟนๆทุกคนเลยนะคะโดยแฟนๆหรือว่าชาวเน็ตค่ะบางส่วนก็มองว่าใครที่ไม่อินก็ไม่ต้องไปดูพากย์ไทยนะคะไปดูแบบซาวด์แทร็กดีกว่าหรือว่าถ้าอยากสนับสนุนฉบับพากย์ไทยก็สามารถไปดูกันได้และเห็นว่ามีอีกคนนึงนะคะที่โพสต์ภาพไปดู Superman ก็จะมีสาวเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะที่ล่าสุดเจ้าตัวนะคะโพสต์รูปของตัวเองที่ทั้งถือป๊อปคอร์นถังใหญ่เลยไปดูหนังเรื่อง Superman ค่ะซึ่งหลายคนก็เข้าไปชื่นชมความสวยของเจ้าตัวนะคะงานนี้ก็เลยมีบางคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์เชิงที่ว่าเบสไปให้กำลังใจเอมสรรเพชญ์ด้วยหรือเปล่าอย่างที่มีคนเข้ามาถามนะคะว่าไปให้กำลังใจพี่เอมเหรอคะมีคนควงไปหรือยังคะคนสวยโดยถ้าใครเป็นแฟนคลับหรือว่าตามข่าวของคู่นี้นะคะก็จะทราบกันดีว่าเอมกับเบสเนี่ยแฟนๆก็เคยจับจิ้นกันมาก่อนนั่นเองแหละค่ะโดยคู่นี้นะคะเขาก็รู้จักกันแล้วก็อยู่ในสถานะเพื่อนกันค่ะพักหลังๆเนี่ยเรื่องคู่จิ้นก็ซาลงไปแล้วแต่ก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะคะที่เรียกได้ว่าเห็นเคมีค่ะแล้วก็อยากให้ทั้งคู่มาร่วมงานกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานละครงานซีรีส์หรืออะไรก็ตามค่ะเดี๋ยวในอนาคตยังไงนะคะก็รอติดตามกันต่อไปแต่ว่าในส่วนของการให้กำลังใจกันนั้นประเด็นนี้นะคะเราก็ไม่อาจทราบได้ค่ะต้องรอฟังจากปากของสาวเบสกันอีกทีนะคะว่ามีการให้กำลังใจเอมสรรเพชญ์ไปหรือเปล่าหลังจากที่ทางฝั่งของเอมเนี่ยโดนดราม่ามันหนักมากจริงๆค่ะและเรียกว่าบางคนนะคะถึงขั้นตามไปคอมเมนต์ในโซเชียลส่วนตัวของเจ้าตัวกันอีกด้วยด้วยความที่กระแสหนังค่ะมาแรงมากๆแล้วประเด็นนี้ก็เป็นกระแสที่หลายคนพูดถึงกันแบบร้อนแรงเลยทีเดียวและยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงง่ายๆค่ะโดยบางส่วนที่มีเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์มาแล้วนะคะก็เสียงแตกอยู่เหมือนกันแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะทั้งที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะคะและคนที่ส่งกำลังใจให้กับเอมสรรเพชญ์ก็มีเหมือนกันค่ะเอาเป็นว่าในส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงค่ะ